สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เครื่องหมายดาวบนเนินจันทร์ถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์จากสวรรค์สื่อความหมายถึงความสามารถและความเฉลียวฉลาดของบุคคลนั้น และเขามักมีความเข้าใจในการศึกษาได้เป็นอย่างดี เป็นผู้มีความสามารถด้านวรรณกรรม ศิลปะ ไปจนถึงการทำงานแบบเทคนิค และเขาสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากนั้นเครื่องหมายดาวบนเนินจันทร์ยังอยู่ในมือของผู้ประสบความสำเร็จขั้นสูงในสาขาที่เขาสนใจ เราจึงมักพบว่าบุคลากรด้านวรรณกรรม ศิลปะ นักวิชาการและเทคนิคมักมีเครื่องหมายนี้เกิดขึ้นให้เห็นในมือ สอง เครื่องหมายดาวบนเนินพฤหัส เมื่อดาวเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสถือเป็นตำแหน่งมงคลที่สุดที่อยู่ในมือ เป็นตำแหน่งที่บอกได้ว่าเจ้าตัวมีความฉลาดเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ดี มีทั้งความเป็นผู้นำ เพราะมีความสามารถในการจัดการ และหลังจากความพยายามเพียงหนึ่งครั้ง เขาจะได้รับความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง มีทั้งชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ อีกทั้งชีวิตหลังแต่งงานก็มีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่น ยิ่งปรากฏให้เห็นว่าดาวดวงใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ ความเป็นมงคลก็ยิ่งจะมีมากขึ้นตามขนาดของมัน สาม เครื่องหมายดาวบนเนินเสาร์ ตามปกตินั้นสุดยอดของเนินเสาร์มักเป็นปลายทางของเส้นวาสนา แต่ถ้าหากปรากฏว่ามีเครื่องหมายดาวมาอยู่แทนที่ นั่นย่อมแสดงว่าอาชีพการงานของเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่จากพรอันประเสริฐ เพราะดาวที่อยู่บนปลายทางวาสนาเป็นเหมือนกิ่งก้านสาขาที่แผ่ขยายออกไป ลายมือนั้นจึงประสบความสำเร็จได้อย่างมากมายหลายด้าน แต่ความได้อย่างเสียอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือ ดาวบนเนินเสานั้นหมายถึงการเก็บตัวไม่ค่อยออกสังคม จึงมักเกิดขึ้นกับคนที่มีเพื่อนน้อย และมีแนวโน้มว่าชีวิตในวัยชราของเขาจะอยู่กับความเหงาของคนที่ชอบเก็บตัว สี่ เครื่องหมายดาวบนเนินอาทิตย์ เมื่อกล่าวถึงเนินอาทิตย์ย่อมเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นสัญลักษณ์ของพรสวรรค์ที่โดดเด่น นั่นย่อมแสดงว่าเขาเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษที่ช่วยสร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยได้อย่างมากมาย ทั้งจากพรสวรรค์และจากโอกาสที่เป็นเหมือนลาภลอยจากคนหยิบยื่นให้ และมักได้มาอย่างไม่คาดฝัน หากดาวบนเนินอาทิตย์มาเชื่อมต่อกับเส้นสมรส นั่นยิ่งแสดงว่าการแต่งงานจะมีความสำเร็จของชีวิตติดตามมาด้วย แต่ถ้าหากเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของดาวมาเชื่อมกับเส้นอาทิตย์ ก็จะส่งผลให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล มีโชคมาจากความสามารถทางศิลปะของตัวเอง เพราะฉะนั้นหากพบว่าท่านมีดาวดวงนี้อยู่ในมือ แต่กลับยังไม่มีทีท่าว่าจะมองเห็นความสำเร็จได้ ให้ท่านสันนิษฐานไว้ว่าท่านยังขาดการเตรียมตัวที่ดี เมื่อโอกาสมาถึงท่านจะคว้ามาได้ ก็ต่อเมื่อท่านมีความพร้อมอยู่ด้วย ห้า เครื่องหมายดาวบนเนินพุธ หนึ่งในตำแหน่งที่ส่งเสริมการเงินคือเนินพุธ เมื่อมีเครื่องหมายดาวเกิดขึ้นอยู่บนตำแหน่งนี้ นั่นย่อมหมายถึงไหวพริบและความฉลาดในการทำงาน การมีความคิดวิเคราะห์ที่ชัดเจนของผู้ที่มีปัญญาแหลมคม อีกทั้งเป็นคนมีวาทศิลป์ จึงเป็นมือที่มีความสำเร็จขั้นสูง สามารถสร้างความร่ำรวยได้จากพรสวรรค์ของตัวเอง และยังมีโชคที่ดีที่ได้รับจากเพศตรงกันข้าม เข้ามาช่วยสร้างความร่ำรวยให้อีกแรง แต่จะอย่างไรก็ตาม เครื่องหมายดาวแห่งโชคลาภทั้งหลายที่เราได้กล่าวมานั้น เป็นเครื่องหมายที่เกิดขึ้นเอง ติดตัวมาแต่กำเนิด หาใช่เส้นที่เราใช้ปากกาขีดเขียนขึ้นมาทีหลังไม่ หากพบว่าในมือของท่านไม่มีดาวเกิดขึ้นเลยสักดวง นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่มีโชคนะครับ เครื่องหมายดาวนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเท่านั้น ลายมือที่ไม่มีดาวขึ้นเลย ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ไม่แพ้กัน เพียงแค่ท่านไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรค วันนั้นของท่านย่อมจะมาถึงไม่ช้าก็เร็ว ขอได้รับคำขอบคุณจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม